สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 21 นะครับ อันนี้ก็ทำรั้วนะครับ แต่ว่าเจอเสาไฟฟ้าเอียงขึ้นมาอย่างนี้นะ มันเอียงหมดเลยไหมครับ นู่นน่ะเอียงทั้งแถบเลยประมาณ 3 ต้น เนี่ยเอียงเหมือนกันหมดนะ เอียงมาตลอดเลย เดี๋ยวดู คราวนี้เราก็ต้องทำรั้วของเราเนาะ นะมันมีหลายไอเดียนะ อันนี้น่าจะเป็นคอนเซปต์ ที่สามารถจบงานได้นะ พอดีเจ้าของบ้านมาพอดีนะ ก็เลยได้ปรึกษากัน สรุปไอเดียผมเนี่ย มันก็ดีแต่มันไม่จบนะ ก็เลยเปลี่ยนไอเดียใหม่นะ อ่ะ ประเด็นคือเสาเอียงอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องรีบทำนะ แจ้งจานไฟฟ้าใช่ไหมโอ้ยเคยบอกเขาแล้วนะ ตอนไปขอไฟ บอกว่าเดี๋ยวเขามี กำหนดการไปเปลี่ยนตามรอบเวลานะคะโอ้โหรอบเวลาเขากี่ปีไม่ทราบเนาะ ถ้างั้นเอาแล้วรั้วแล้วทำไงอ่ะ <laughs> แล้วรั้วทำไง ก็สรุปอย่างนี้นะ อันนี้ก็ พอได้คุยกับเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านก็ตัดสินใจเลือกแบบนี้ หมายความว่าให้มันแหว่งตรงนี้ นะซึ่งมันก็เป็นดีไซน์ที่รับกับตรงนี้พอดีนะ ก็คือตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับเหล็ก CCCC ซึ่งมันแหว่งตรงนี้ก็พอดีนะพอดีกับที่ จริงๆไม่พอดีหรอกจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้นะ นะครับจริงๆมันต้องแหว่งอย่างนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ เหล็กซี่เข้าไปนะทำให้มองเห็นข้างนอกข้างในได้ บ้างนะครับ แต่คราวนี้ก็ อ้าว ตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องตอนแรกแหว่งอีกที่หนึ่งนะแหว่งตรงกลาง ก็สรุปก็เลยต้องเลือกมาแหว่งตรงที่ เนี่ยเว้นนะ ตรงนี้พอดีนะระยะเท่ากันแหละ80 เซน นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องปล่อยให้มันได้เท่านี้ นะซึ่งก็โอเคมันก็ จะได้จบแต่ก็จะมองเห็นไอ้เสาเนี่ยนะ จากในบ้านนะครับก็ซึ่งก็ต้องเห็นนะเนาะเดี๋ยวตรงนี้เป็นซี่เหล็กนะครับ ซี่เหล็ก ทีนี้ก็ตรงอื่นล่ะนะตรงอื่นก็ เราก็ทำมาตามปกติเนาะ ก็มีเสา เดี๋ยวตรงนี้ต่อขึ้นไปรอ ตรงนี้ก็เป็น เสาเอ็นนะเสาเอ็นนะครับขึ้นไปบนนู้น ตรงนี้ก็เป็นทับหลังนะทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าตรงนี้ถ้าไม่มีเสาเอ็น นะไม่มีทับหลังนะมันก็จะล็อกไม่อยู่นะตรงนี้ล้มเลย ง่ายมากนะครับถ้าสูงกว่านี้สักหน่อยก็ควรจะมีนะ แต่ว่าตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกนะก็ ระยะเนี้ยโอเคไม่เกิน3เมตรอันนี้ก็ประมาณ2เมตรนะ2เมตรตรงนี้โอเคตรงนั้นไม่เป็นปัญหานะมีแค่ตรงนี้ ข้างบน ครับก็จะทำให้มันสามารถล็อก ไอตัวที่เป็นผนังอิฐเนี่ยอยู่ได้นะครับ ดู นะครับก็ แหว่งตรงนี้นะ80เหมือนกับตรงนู้นเลย ครับก็ได้เป็นข้อสรุปนะในการ แก้ไขปัญหานะครับอุปสรรค ในการทำรั้ว ซึ่งตรงนี้ก็จับเตรียมเสร็จแล้วนะ ก็เป็นรูปเป็นร่างพอสมควรแล้วเดี๋ยวก็ ที่เหลือก็มาทำตรงนี้ นะครับทำตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปในบ้านเนาะเนี่ย เดี๋ยวเราจะหล่อเป็นหลังคาคล้ายๆหลังคาคอนกรีตอย่างนี้แหละนะครับ ซึ่งท่านใดที่สนใจไอเดียก็ไปดู ในคลิปกันก่อนหน้านู้นนะครับตอนนี้คลิปนี้ก็ อย่างที่ว่าคือ มาเล่าให้ฟังว่าถ้าเจออุปสรรคปัญหา รั้วเอียงอย่างเงี้ย นะแล้วทำไงนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า มันก็เอียงแบบนี้แหละนะครับ ตั้งแต่ตอนก่อสร้างเนาะ เราก็รู้ว่าเอ๊ะรั้วทำไงดีตอนแรกว่าจะทำรั้วหลบเข้ามาอีกนิดนึงแต่ว่าเสียดายพื้นที่นะ อย่างนี้ต้องหลบเข้ามาอีก20 เซนเนาะเข้ามาข้างในอีก20 เซนซึ่งตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในของเราอยู่แล้วนะ จริงๆแนวรั้วเราต้องอยู่ แนวรั้วเราต้องอยู่ตรงนี้ แนวรั้วเราควรจะอยู่ตรงนี้นะนี่ขยับมาอีกประมาณ 10-20 เซนแหละถ้าไอเสาเนี่ยมันไม่เอียง แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะติดไอ้มิเตอร์น้ำอีกนะครับมิเตอร์น้ำก็มาวางไว้ตรงนี้อีก นะก็เลยต้องหลบมิเตอร์น้ำอยู่ดี ซึ่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ เข้าไปน้อยที่สุด เนาะ เข้าไปน้อยที่สุดละไม่มีเข้าได้มากกว่านี้นั้นอ่ะก็จะกลายเป็น แบบนี้ไปอ่ะดูอีกทีนะครับ นี่ ก็ไอเสานี่มันเอียงเข้ามาก็เอียง นะก็เอียงเข้ามาก็เอียงนั่นแหละ ก็ทำให้เป็นช่องแหว่งซึ่งตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็กซี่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  เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ก็เดี๋ยวช่างเหล็กก็อาจจะต้องแบ่งตรงนี้นะ ให้มันไม่โดนเสา ถามว่าทำไมไม่ให้การไฟฟ้ามาจัดการนะครับ โอ้โหการไฟฟ้า กว่าจะมาได้เนาะ ตามอารมณ์เขาเลยตามงบเขาเลยนะก็สรุปว่าก็เลยแก้ปัญหาไปแบบนี้ นะครับท่านใดที่ มีคอมเมนต์นะครับมี ความเห็นมีคำถามนะก็ สั่งเอาส่งไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะแล้วก็มาทำตรงส่วนนี้นะส่วนทางเข้าก็จะถือว่าใกล้เคียงนะแล้วก็จะเป็นพวก ฉาบตรงนี้นะครับแล้วก็ปูกระเบื้อง นะก็จะเหลือแต่งานภายนอกนะงานภายในก็ เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ